สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับวิธีการสมัคร AWS นะคะ ก็ขอเกริ่นนิดนึงนะคะว่าตัว AWS นี้นะคะก็คือระบบคลาวด์อีกหนึ่งระบบที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นที่นิยมนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีระบบบริการโครงสร้างหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งเขาก็เปิดโอกาสให้ทุกคนนะคะได้เข้าถึงการใช้ระบบคลาวด์ของเขานะคะ ซึ่งเราก็จะมาทำความรู้จักวิธีการสมัคร AWS กันวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราเปิดหน้าเว็บขึ้นมานะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า AWS นะคะ amazon dot com นะคะ slash free นะคะ แล้วก็ enter เข้าไปนะคะ เมื่อเรา enter เข้ามานะคะ เราก็จะมาเจอกับหน้าหลักของเขานะคะ ก็คือในส่วนของหน้านี้เลยนะคะ ก็จะเป็นหน้า AWS Free Tier นะคะ ซึ่งเจ้าตัว AWS Free Tier นี้นะคะ ก็คือหน้าที่เขาเอาไว้ใช้สำหรับให้มีให้ดูข้อเสนอต่างๆ การ service ต่างๆนะคะ ว่าเขามีอะไรให้เราสามารถใช้งานได้บ้างนะคะ ซึ่งเขาก็จะแบ่งออกมาทั้งหมด สาม ข้อเสนอด้วยกันนะคะ ก็คือวิธีการทดลองใช้นะคะ ฟรีได้ สิบสอง เดือน ฟรีในระยะสั้น หรือว่าฟรีตลอดไปนะคะ ในส่วนของรายละเอียดค่ะ เราก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ว่าเขามีบริการส่วนไหนบ้างนะคะ ให้เราได้ใช้ นั่นก็คือตัวรายละเอียด Free Tier นะคะ ตรงนี้ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะทำการสมัคร AWS Cloud นะคะ อยากให้มาศึกษาในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าต้องการใช้บริการในส่วนไหนรูปแบบใดบ้างนะคะ ซึ่งเขาจะมีข้อจำกัดให้เราได้ใช้งานเหมือนกันนะคะ ถ้าเราใช้เกินไปมากกว่านี้ เขาก็จะหักค่าบริการในส่วนส่วนนั้นไปนะคะ เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างสักนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างตัวแรกนี้นะคะ ตัว Amazon อี ซี ทู นี้นะคะ สังเกตด้านบนค่ะ เขาจะเขียนว่าฟรีทั้งหมด สิบสอง เดือน ซึ่งแสดงว่าเจ้าตัว Amazon อี ซี ทู ตัวนี้นะคะ เราสามารถใช้ฟรีได้ทั้งหมด หนึ่ง ปีด้วยกันนะคะ ซึ่งใน หนึ่ง ปีนั้นแต่ละเดือนนะคะ เขาก็จะมีข้อจำกัดเช่นกัน ก็คือว่าสามารถใช้ได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ ชั่วโมงต่อเดือนนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดในส่วนต่างๆด้านล่างนี้นะคะ ถ้าเราใช้เกินนะคะ เขาก็จะหักค่าบริการของเราไปนะคะ ต่อไปหรือว่าถัดมานะคะ จะเป็นอย่างจำพวก Amazon เอส ทรี นะคะ ก็ฟรี สิบสอง เดือนเช่นกันนะคะ หรือว่าเป็น Amazon Lambda นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟรีตลอดไปนะคะ แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดนะคะ ในส่วนของฟรีทั้งหมด หนึ่ง ล้านคำขอต่อเดือนนะคะ เวลาประมวลผลสูงสุด สามจุดสอง ล้านวินาทีต่อเดือน ถ้าเราใช้ไปเกินกว่านี้เขาก็จะทำการหักค่าบริการของเราโดยปริยายเลยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ Amazon ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการให้ลองใช้ฟรีในระยะสั้น ก็จะมีในส่วนข้อมูลต่างๆนะคะ ที่เขามีข้อจำกัดมาให้นะคะ เมื่อเราศึกษาในส่วนนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการสมัครกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สิ่งที่เราควรจะเตรียมก่อนทำการสมัครนะคะ ก็คือในส่วนของ email address ที่เรายังใช้งานอยู่ปัจจุบันนะคะ แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์เหมือนกันนะคะ ใช้ใช้ปัจจุบันนี้นะคะ เพื่อที่จะรับข้อมูลข่าวสารต่างๆของเขานะคะ แล้วก็จะเป็นตัวบัตรเครดิตนะคะ นี่สำคัญเลยนะคะ คือเราต้องมีเพื่อที่จะนำไปใช้สำหรับการสมัคร AWS นะคะ เมื่อเราเลื่อนขึ้นมานี้นะคะ เราก็จะเจอคำว่าสร้างบัญชีฟรีนะคะ หรือว่า create a free account นะคะ แล้วก็ทำการคลิกเข้าไปเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ ก็คือหน้าสำหรับลงทะเบียนนะคะ ในที่นี้นะคะขอเป็นเสนอเป็น PowerPoint นะคะ สไลด์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันในตรงนี้ โอเค เราเริ่มกันเลยนะคะ เมื่อเราเปิดเข้ามาในหน้าของตัวลงทะเบียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะเจอกับหน้า Sign up for AWS นะคะ เพื่อที่จะเริ่มสมัครนะคะ ตรงแรกนะคะก็ให้ใส่เป็น email address นะคะ ก็ใส่อีเมลของเราลงไปนะคะ จากนั้นทำการ new password นะคะ แล้วก็ confirm ตัว password นะคะ ก็คือใช้อย่างน้อยทั้งหมด แปด ตัวด้วยกันนะคะ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะคะ จะมีเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ อักษรพิมพ์เล็กนะคะ ตัวแรกแล้วก็ตัวอักขระให้ครบถ้วนนะคะ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นให้เราตั้งชื่อนะคะ ก็คือเป็น AWS Account Name นะคะ ก็ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถกลับมาเปลี่ยนชื่อได้เช่นกันนะคะ สมมติว่าเราจะตั้งชื่อเป็น AWS Machine ก็ได้นะคะ พอตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยเสร็จอะไรเสร็จนะคะ ก็ทำการ continue นะคะ ต่อไปได้เลย หน้าถัดมานี้นะคะก็คือหน้า Contact Information นะคะ เขาจะให้เราทำการเลือกนะคะว่าจะใช้เป็นในรูปแบบไหนนะคะ จะเป็นแบบ Business นะคะ องค์กรหรือว่าเป็น Personal นะคะ หรือแบบส่วนตัวนะคะ ในที่นี้สมมติว่าถ้าเราเลือกเป็นแบบ Personal นะคะ ก็ติ๊กด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ พอติ๊กเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการใส่ชื่อนะคะ full name ตรงนี้นะคะ เข้าไป ก็เป็นชื่อจริงของเรานะคะ ภาษาอังกฤษ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น phone number นะคะ ก็คือเบอร์โทรศัพท์ปัจจุบันของเราที่เราใช้งานอยู่นะคะ ก็คือใส่เป็นหมายเลขหกหกหกนะคะ แทนเลขศูนย์นะคะ แล้วก็ใส่เก้าตัวที่เหลือลงไปได้เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นให้เลือกเป็นประเทศนะคะ ก็เลือกเป็นประเทศไทยนะคะ เมื่อเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เราก็จะเจอในส่วนของการให้กรอกที่อยู่นะคะ หรือว่าตัว address นั่นเองนะคะ ก็ใส่เป็นหมายเลขบ้านเลขที่หรือว่าที่อยู่ปัจจุบันตรงนี้นะคะ เมืองอะไรนะคะ จังหวัดไหนนะคะ แล้วก็ที่อยู่ไปรษณีย์นะคะ แล้วทีนี้นะคะข้างล่างนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเขาจะมีให้เราติ๊กนะคะ เราก็ทำการ ติ๊กตรงนี้เข้าไปนะคะ I have read and agree นะคะ ก็ติ๊กเข้าไป มาติ๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการ continue ไปหน้าต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อเอ่ออย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเราต้องมีการเตรียม บัตร credit card นะคะ เพื่อที่เราจะมากรอกในส่วนของหน้านี้ก็คือหน้า billing information นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เขาได้มีการบอกว่าเขาจะทำการนะคะหักเงินของเรานะคะ เมื่อเราทำการสมัครทั้งหมด หนึ่ง เหรียญหรือว่า หนึ่ง ยูโรนะคะ ใน สามถึงห้า วัน เนื่องจากว่าเขาจะทำการตรวจเช็คนะคะว่า บัตรเครดิตของเรานะคะ มีการใช้งานจริงไหม สามารถใช้งานจริงๆได้หรือเปล่านะคะ เมื่อหลังจากที่ผ่านไป สามถึงห้า วันนะคะ เขาก็จะทำการคืนเงินในส่วนนั้นมาให้เราคืนนะคะ ลำดับแรกนะคะ ก็กรอกหมายเลขบัตรเครดิตลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเดือนพศวันหมดอายุของการ์ดนะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็จะเป็นชื่อของผู้ที่ถือบัตรนะคะ ก็ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของ billing address นะคะ แล้วก็เลือกเป็น use my contact address นะคะ จะเห็นว่าจะมีที่อยู่นะคะ ที่เราได้กรอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ขึ้นมา แล้วก็เลือกเป็นตัวแรกไปเลยนะคะ จากนั้นก็ verify and continue ต่อไปได้เลย เมื่อมาหน้านี้นะคะ เขาจะให้เราทำการ confirm นะคะ ว่าจะ confirm ในรูปแบบไหนนะคะ ซึ่งเราก็จะเลือกเป็น Text Message นะคะ หรือว่า เอส เอ็ม เอส นะคะ ก็ติ๊กเข้าไปนะคะ เมื่อติ๊กเข้าไปแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นให้เลือกเป็นประเทศนะคะ ก็เลือกเป็นประเทศไทยนะคะ Phone number นะคะ ก็เลือกเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราได้กรอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ โดยไม่ต้องใส่เลขศูนย์ก็ได้นะคะ ให้กรอกแค่ เก้า ตัวหลังก็พอนะคะ เมื่อเลื่อนลงมานะคะ ก็จะมีในส่วนของ security check นะคะ ตัวนี้เขาจะมีโค้ดมาให้เราใส่นะคะ แล้วก็ทำการกรอกโค้ดตรงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการ send เอส เอ็ม เอส ต่อไปได้เลย เมื่อเรามาหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นหน้า confirm นะคะ ซึ่งทางระบบจะทำการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปให้เรานะคะ ก็คือรหัสผ่านในการที่เราจะ continue ถัดไปนะคะ จะมีรหัสประมาณ สี่ หลักนะคะ หรือว่า หก หลักนะคะ แล้วแต่นะคะ ก็กรอกเข้าไปในส่วนของ verify code ได้เลยนะคะ เมื่อเราสังเกตนะคะว่าเมื่อเราลองเข้าไปตรวจสอบในตัวบัตรเครดิตของเรานะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ทางระบบนะคะ ได้ทำการหักเงินของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการ continue ต่อไปได้เลยค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ ก็คือหน้า select a support plan นะคะ เราก็ทำการเลือกเป็น basic support free นะคะ เพราะว่าเราจะทำการสมัครในแบบฟรีนะคะ ก็เลือกตัวแรกไปนะคะ เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เราก็ทำการคลิกไปที่ complete sign up กันเลยนะคะ เมื่อคลิกแล้วนะคะ แล้วไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะคะ เราก็จะมาเจอที่หน้า congratulation นะคะ ก็คือหน้ายินดีที่เราสมัคร Account เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาให้ แล้วก็จะมีตัวปุ่มด้านล่างนะคะ ก็คือตัว go to the A W S Management Console นะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเข้าในตัวของหน้าของ AWS กันนะคะ ก็คลิกไปที่ตัวเมื่อสักครู่นะคะ หรือว่าจะมาเริ่มเข้าที่หน้าเว็บเลยก็ได้นะคะ เมื่อเรามาที่หน้านี้กันนะคะ เราก็ทำการเลือกเป็น root user นะคะ เมื่อเราสมัครครั้งแรกก็เลือกเป็น root user จากนั้นก็ใส่เป็น email address นะคะ ที่ทำการสมัครไปตอนเริ่มต้นนะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะก็ทำการ next ต่อไปได้เลย ส่วนนี้ก็จะให้ใส่เป็น password นะคะสำหรับบางท่านนะคะ ก็จะมีในบางครั้งเขาอาจจะมีให้ใส่ตัวของ security check นะคะ แล้วก็ใส่ตามที่เขาแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่ password ที่เราตั้งไปนะคะ จากนั้นก็ sign in เข้าไปนะคะ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมา เจอที่หน้าหลักของเขานะคะ ก็คือ หน้า Console Home นะคะ ในส่วนของหน้านี้ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะคะ ให้เราได้เห็น ถ้าเราจะต้องการใช้ในส่วนของ Service ต่างๆนะคะ ก็มาที่ตรงมุมขวา เอ้ย มุมซ้ายด้านบนนะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีตัว Service ต่างๆนะคะ ให้เราได้ใช้บริการ หรือเราจะทำการล็อกเอาท์ออกนะคะ ก็มาที่มุมขวาบนนะคะ ก็จะมีตัว Sign out ให้เรากดออกออกจากระบบนะคะ ก็จบการ วิธีสมัคร AWS เพียงเท่านี้นะคะ
Audio Jungle.